ญาติชาวไทยทุกท่านครับ คนเราคือตัวท่านเองจะสุขสมหวังสำเร็จเจริญมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนะครับ นึกถึงระดับครอบครัว หน่วยงานบริษัท ชุมชน สังคมในระดับต่างๆและจนถึงระดับประเทศไทยเลยบ้านเมืองเลย และโลกใบนี้เนี่ยพูดตรงๆสารภาพตรงๆครับ ว่าผมค้นพบคำตอบแล้ว ผมภูมิใจที่ผมค้นพบคำตอบนะ แล้วพัฒนาจนกลายเป็นคำตอบที่ง่าย ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเสียเงินสักบาทนะครับ แต่ทั้งหมดครับ ผมจะไม่ ข้ามผ่าน คำว่า ความภูมิใจเอง คืออยากให้เข้าใจอ่ะ ถ้าเราทำคนเดียว มันก็ได้ระดับหนึ่งนะ แต่อะไรหลายๆอย่าง ถ้าเรามาร่วมมือร่วมใจกันทำเนี่ย มันจะดีได้ง่ายกว่า บางคนที่ไปด้วยกันได้ดีเนี่ย มันดีจริงๆอ่ะ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าวิดีโอหมายเลขต่างๆนะครับ ที่ผมบอกต่อเนี่ย ตั้งแต่หมายเลข 42 43 44 นะครับ ที่ผมจะบอกต่อนะครับ เพราะว่าผมจะไปเฉลย สุขสมหวังสำเร็จเจริญมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนง่ายๆเนี่ย อยู่ในวิดีโอหมายเลข 45 และ 46 ผมก็จะพูดซ้ำ2วิดีโอนี้แหละ รวมถึง 47 48 ต่อไปด้วย ทั้งหมดครับ มันคือความภูมิใจของท่านเอง เมื่อท่านไปเจอเองครับ ไม่ใช่ว่าคำตอบของความสุขสมหวังสำเร็จเจริญมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนอย่างเดียวนะครับ แต่เป็นคำตอบใดๆของท่านเอง อย่างวิดีโอหมายเลข 42 เนี่ย ผมมาบอกต่อเพื่อให้ท่าน ดูว่าท่านอยากไหมล่ะ อยากให้ชีวิตท่านดีขึ้นแบบดีๆไหมล่ะ ท่านอยากเจอไหมล่ะ วิธีที่เป็นสูตรที่มันยากหน่อย อย่างวิดีโอเนี่ย ชื่อวิดีโอคือ ลองสูตร 4411 เนี่ยนะครับ ท่านอยากเจอมันไหม ท่านอยากเป็นไหม อยากทำได้ไหม อยากมีความสุขสมหวังสำเร็จไหม ท่านตอบด้วยตนเองเลยครับ แล้วท่านลองทำการบ้านด้วยตนเองเลย แปลว่าอะไรครับ การบ้านคืออะไรดาม พี่ๆน้องครับ เมื่อก่อนอ่ะผมเองก็ไม่รู้ นึกว่ารู้แต่ทำไม่ได้ ทำแล้วมันยังไม่ถึง ไปลองเล่นยังไม่เข้าเป้าสักทีนึง อะไรประมาณนั้น แต่ หลังจากที่ผมทำวิดีโอ จนถึงหมายเลข 41 มาเจออะไรบางอย่าง เจอจากการที่เราค้นหามานาน เจอจากการที่เราไปเหมือนกับพิสูจน์ว่าเอาจริงอ่ะ มันเหมือนกับ เราอยากให้เรามีชีวิตดีขึ้น เราทำแค่ไหนล่ะ คนคนหนึ่งจะเป็นหนุ่มหล่อสาวสวยก็ได้นะครับ มีคนมาจีบมากมายเลย มีเพศตรงข้ามมาจีบมากมายเลย แล้วเธอก็เห็นตัวเลือกที่ทัดเทียมกัน แต่เธอเห็นว่ามีตัวเลือกที่เท่าเทียมกันอยู่ประมาณ 5-6 คน ถามว่าเธอจะเลือกใครเป็นคู่ครอง คนคนนั้นจะเลือกใครเป็นคู่ครอง ก็ต้องเลือกคนที่แสดงออกว่าอยากอยู่กับเราจริงๆมีคุณสมบัติเขาโชว์ของออกมา ที่มันเหมาะสม แล้วเราก็เลือกคนไหนโชว์มาดีที่สุด เราก็เลือกคนนั้นเช่นเดียวกันครับ ผมอยากให้ญาตินะครับลองโชว์ลองทำการบ้านเองให้ถึงให้เป็นแบบดีๆด้วยตนเองว่า จะเป็นระดับ ตัวเองก็ได้เรามีความสุขแล้วเรามีความสมหวังมีความสำเร็จแล้ว เราเริ่มเจริญมีความมั่นคงภายในตนเองมีความมั่นคงทางการเงินนะครับ มีความมั่งคั่ง ทุกอย่างเรารู้สึกว่าต่อไปเนี่ยชีวิตเราจะดียิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยตนเองผมพูดตรงๆในส่วนตนเนี่ย ตัวเองเนี่ยมันทำไม่ยากนักหรอกแต่ถ้าในระดับของที่เป็นครอบครัวล่ะในระดับที่เป็นส่วนรวมล่ะ ผมว่า มันยากขึ้นนะแต่ถ้าเรา เข้าใจกันมันเหมือนกับถ้ามีใครถามว่าอยากให้ประเทศไทยเจริญต้องทำยังไงผมบอกทำได้หลายอย่างครับ แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ มีผู้รู้ มีการตั้งหน่วยงานองค์กรที่ชัดเจน เพื่อสร้างชุดความเข้าใจมันเหมือนกับเราอยากให้คนคนหนึ่งเข้าใจว่าชีวิตจะดีได้อย่างไรเนี่ยมันเป็นชุดครับ มันเป็นชุดความเข้าใจทำให้กระชับและมีคุณภาพมากที่สุด จากนั้นครับคนคนหนึ่งจะดีได้แค่เข้าใจยังไม่พอต้องได้ไปลอง เราก็สร้างชุดกิจกรรมขึ้นมา มาเสริมให้ จากนั้นครับคนคนหนึ่งทั้งเข้าใจดีแล้วผ่านประสบการณ์แล้วหลายคนครับที่จะไปประสบความสำเร็จได้ แต่บางคนนะครับ จะต้องมีบริษัทดีๆมารองรับมีชุมชนดีๆมารองรับ เราอาจจะต้องไปติดตั้ง ระบบครบวงจรของการ ค้าขายของการดูแลใช้ชีวิตให้ นะครับเพื่ออะไรครับมันคือการสร้างคนมันคือการส่งเสริมคนมันเหมือนกับ ช่วงโควิดมีการแจกเงิน หลังโควิดก็มีการจะแจกเงินดิจิตอลเพราะอะไรครับมันคือการช่วยคนเพราะว่าลำพังแล้วเนี่ย ตัวเราเองช่วยตนเองไม่ได้ อย่างลูกสัตว์บางชนิดนะครับเกิดมาปุ๊บเนี่ยหากินเองได้เลยแต่คนเนี่ยต้องเลี้ยงดูฟูมฟักนานเท่าไหร่ ถึงไปหากินเองได้ มันต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันแต่หัวใจของวิดีโอหมายเลข42นี้คืออะไรครับ อยากชวนญาติครับลองไปตรวจสอบพัฒนาความอยาก ของเราเองความอยากบางอย่างมันเป็นโทษความอยากบางอย่างถ้าจัดการได้ดีแล้วมันเป็นพลังมันเป็นประโยชน์ การทำการบ้านเองครับ ว่าทำยังไงล่ะตัวเราถึงจะดี สังคมระดับต่างๆถึงจะดีขึ้น นะครับแบบดีๆนะครับ มันคืออะไรครับ ผมไม่ได้บังคับให้ญาติที่มาฟังเนี่ยต้องไปทำการบ้านนะต้องไปตรวจสอบความอยากเองนะครับหัวใจสำคัญก็คือ เราเป็นญาติกันครับ ทั่วไทยเนี่ยเป็นญาติกัน ผมขอความกรุณาให้ท่านช่วยบอกต่อวิดีโอหมายเลข42 43 44นะครับ เพื่อให้ใครบางคนเนี่ยไปลองเอง ภูมิใจด้วยตนเอง แต่ผมจะเฉลยแน่นอนในวิดีโอหมายเลข45และ46ทั้งหมดไม่อยากพลาก ความภูมิใจที่ได้ไปเจอเองที่ได้ไปปิ๊งไอเดียด้วยตนเอง ที่ได้ไปรู้สึกว่าฉันทำได้นะ ฉันรู้แล้วไปจากญาติเพราะว่าผมก็แค่เด็กคนหนึ่งซึ่งไม่ได้เก่งอะไรเลย แต่ค้นหามานาน หลักฐานก็อยู่ในวิดีโอชุดปลดล็อกชีวิตนี้แหละ ผมเองก็ปลดล็อกชีวิตได้แล้วเห็นได้อย่างชัดเจน จากการค้นคว้า จากประสบการณ์ที่เหมือนกับถูกจัดมาอย่างเข้มข้น ถ้าใครย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลข35ถึง41ก็จะเข้าใจนะครับ เข้าใจว่าผมไม่รู้แค่ไหนเนี่ย ก็ไปดูวิดีโอหมายเลข41หมายเลข1อ่ะ จนถึง41นี่แหละนะครับจนถึง44ด้วยเพราะว่าผมก็จะไม่เฉลย ให้จริงจังนักนะครับแปลว่าอะไรครับแปลว่าถ้าญาติ ลองจริงๆ เช่นที่ผมกล่าวมา ญาติก็จะพยักหน้าได้เองแปลว่าอะไรครับ กราบขอร้อง ดุดกราบแทบเท้า ช่วยกรุณา บอกต่อวิดีโอหมายเลข42 43 44ชื่อนี้แหละให้ผมหน่อยนะครับเพื่อให้ญาติชาวไทยทั่วไทยได้พิสูจน์ครับ สิ่งใดก็แล้วแต่ที่เป็นความโง่เขลาที่เป็นความผิดพลาด ในวิดีโอก่อนหน้านี้ได้โปรดมองวิธีการให้อภัยและละเว้นโทษให้กับเด็กคนหนึ่งซึ่งไม่รู้ มันแค่ใฝ่ดีมันแค่พัฒนามาตามลำดับ แค่นั้นเองนะครับแต่ ในเมื่อมันรู้แล้ว ชวนญาติครับ ทำดีคนเดียว นกไม่มีขนคนไม่มีเพื่อน ผมไม่อยากเป็นเช่นนั้น ผมขอหาพวกหาเพื่อน ผ่านวิดีโอหมายเลข42 43 44ท่านจะช่วยกรุณานะครับบอกต่อ เพื่อจะเจอ เพื่อจะมีโอกาสที่ญาติทั่วไทย ได้เจอทางของตนเองอ่ะเจอทางที่ชัดเจนภูมิใจเอง ทั้งหมดครับ ขอความกรุณาดุจกราบแทบเท้าบอกต่อวิดีโอให้หน่อยนะครับสวัสดีครับ